ผมร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์บุญเสริมศักดิ์พนักงานสอบสวนสบหนึ่ง สถานีตำรวจนครบาลบางขุนเทียน ได้รับแจ้งเหตุมีชายหญิงที่เป็นสามีภรรยาทะเลาะกัน
ขอย้ำอีกทีคดีนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง คู่นี้เขาเป็นแฟนกันจริงๆครับฝ่ายหญิงเขาจับได้ว่าฝ่ายชายไปมีกิ๊กก็ต้องจอดรถเคลียร์กันหน่อยละครับ ในมือขวานะรองเท้าโอ้โหรองเท้าส้นสูงด้วยอย่าทำอย่างนี้อีกเข้าใจไหมไอ้เรื่องอย่างเงี้ยอย่าทำอีกนะอย่าทำอีก โอ้โหน้องรองเท้าส้นสูงนะนั่นแล้วนั่นก็หน้านั่นนั่นน่ะ อย่าทำอีกจำได้ไหมอย่าทำอีกนะ โอ้ยจกจกจกโอ้โหตีเข้าไปแม่นแม่นเต็มเต็มโอ้โหเฮ้ยน้องนี่มันเกินหน้าไปหลายขุมแล้วนะนั่นน่ะ โบกมือโบกมือโบกโบกอะไรน้อง ฮะโบกแค่มือออกอย่านะไอ้น้องอย่าเอาออกนะเฮ้ย นั่นไงโอ้ยบิดบิดโอ้โหมีขยี้มีบิดโอ้โหน้องไม่ใช่ซักผ้านะครับจะบิดให้แห้งเลยหรือไงเนี่ยอีตาบ้านี่ก็เชื่อฟังด้วยไม่ทำอะไรเลยนอกจากสะดุ้งกันนิ่งเฮ้ยชาติพันธุ์ของเราเนี่ยเฮ้ย แล้วแกก็ทั้งตีทั้งอัดทั้งขยี้ทั้งดึงอย่างนี้ไปตลอดละครับโอ้โห ถ้าให้ทายนะปัจจุบันนี้เป็นขันทีไปละ ขอย้ำอีกทีคดีนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ลงมาจากรถก็ทะเลาะกันต่อฝ่ายหญิงตบไปที่อวัยวะเพศ ผู้ชายอย่างแรงส่วนผู้ชายก็ นิ่งเฉยไม่ได้ตอบโต้อะไรพอเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงฝ่ายสามีก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรตามภาษาผัวเมียครับ
ตบเก่งอย่างนี้อยู่กับใครไม่ได้หรอก นอกจากโค้ชอ๊อตสนใจไหม
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์บุญเสริมศักดิ์พนักงานสอบสวนสบหนึ่งสนบางขุนเทียนเรื่องภรรยาลงโทษสามี